สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมรับฟังคลิปรีวิวหนังที่ดูมานะครับ คลิปนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง Final Destination หนังโกงความตายเนาะใครที่เคยดู Final Destination ภาคแรกมาจนถึง 3 2 3 4 5 6 ภาคเนี้ยก็จะรู้แก่นของหนังก็คือคนเราอะเมื่อถึงเวลาตายก็ต้องตาย แต่ว่าอยู่ๆถ้าสักวันหนึ่งเรารู้ว่าต้องตาย แต่เราดันรอดจากความตายมาได้ทำให้เราโกงพูดง่ายๆคือโกงความตายตามชื่อเรื่องหนังแหละ แล้วความตายมันก็ยังทำหน้าที่ของมันคือไล่ล่าเราเหมือนเดิมเพราะว่าเราควรต้องตายแต่เราดันไม่ตายความตายมันก็เลยทำหน้าที่ของมันคือต้องทำให้สำเร็จภารกิจก็คือเอาตัวเราไปประมาณนี้นั่นคือแก่นเรื่องแก่นของเรื่องแล้วก็ตั้งแต่ภาคหนึ่งมาถึงภาคนี้เราก็จะเห็นว่าตัวละครทุกตัวที่อยู่ในเรื่องจะมีวิธีพยายามเอาตัวรอดจากความตายนอกจากวิธีเอาตัวรอดจากความตายแล้วก็ยังจะมีแต่ละตัวจะมีวิธีตายที่คลาสสิกสุด create สุดเซอร์ไพรส์สุดอึ้งบางภาคสุดงองแงงก้องแก๊งแต่ก็ดูรวมๆแล้วสนุกดีฉากตื่นเต้นดีภาคนี้พูดถึงผู้หญิงสาวคนหนึ่งที่ควรจะต้องตายเหมือนกันเหมือนภาคอื่นๆแต่ดันรอดมาได้และการรอดมาได้ไม่ใช่รอดแค่คนเดียวคือหญิงสาวคนนี้ช่วยชีวิตคนอื่นทั้งหมดด้วยชีวิตคนอื่นที่ควรจะต้องไปแต่ว่าดันถูกรอดมาได้อย่างเงี้ยก็เวลาผ่านมาหลายปีไอ้จะเรียกว่าอะไรความตายตัวเนี้ยมันไม่ได้หยุดการทำงานมันไม่ได้ปล่อย หลอดก็หลอดไปแต่มันใช้วิธีค่อยๆเก็บทีละคนเหมือนมีการ list รายชื่อว่าอ่ะคนนี้1 2 3นายกนายขอต้องไปต้องไปต้องไปแต่ว่าพอถึงเวลาจริงเอาดันรอดก็เลยต้องรันใหม่เริ่มใหม่ไล่ล่าใหม่ตามหาใหม่เก็บทีละคนทีละคนทีละคนโดยที่ผู้หญิงคนนี้พอเวลาผ่านไปเหมือนคือหนังรู้เนาะรู้ว่าตัวเองโดนตามล่าโดนความตายตามล่าก็เลยพยายามปกป้องตัวเองซ่อนตัวเก็บตัวอยู่ในคล้ายๆบังเกอร์แต่ว่าดูผมก็รู้สึกมันสวนทางนะเรา อยากรอดจากอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามไม่ทำให้เราตุยได้เนี่ยแต่อุปกรณ์รอบๆโอ้โหเสี่ยงปืนผาหน้าไม้ของมีคมอะไรทั้งนั้นเลยมันเสี่ยงอันตรายกันเลยก็ไม่เข้าใจว่าจะอยู่รอดจะอยู่หนีจากความตายด้วยการอยู่ใกล้ไอ้ของวัตถุที่มันทำให้เราตายได้ก็ผู้หญิงคนนี้นอกจากว่าพยายามหนีจากความตายแล้วก็มีครอบครัวด้วยพอนางรอดมาได้เนาะแล้วก็แต่งงานเนาะแต่ต้นเรื่องแล้วเขาบอกแต่งงานแต่ต้นเรื่องแล้วแล้วก็มีครอบครัวมีลูกมีหลานแล้วความตายอ่ะมันก็มาเจออันนี้เป็นคิดตัวเองนะความตายมาเจอมันก็เริ่มกระบวนการมันต่อเริ่มไล่ล่าทีละคนล่าตัวผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ก็หันไปที่ลูกหลานเพราะว่าเนื้อเรื่องมันบอกแล้วนะว่า ยายคนนี้ไม่ควรจะรอดมาแต่พอรอดมาแล้วดันมีลูกมีหลานก็แปลว่าลูกหลานที่ไม่ควรเกิดมาแต่แรกอ่ะไม่ควรมีแต่แรกแล้วก็เขาต้องเก็บให้หมดแถมในเรื่องนี้เรียกอะไรเก็บเฉพาะคนที่เป็นเลือดในเชื้อไขจริงๆหมายความว่าอ่ะลูกสะใภ้ลูกเขยไม่เกี่ยวเอาเฉพาะสายเลือดยายคนนี้จริงๆเท่านั้นเองก็นั่นแหละแล้วก็เรื่องก็พอคาดเดาได้แหละทีละคนพีเอทฉากตายทีละคนทีละคนทีละคนมีให้เราลุ้นด้วยว่าเอ้ยไอคนนี้แบบไหนอะไรเงี้ยไอคนนี้จะแบบไหนมีหักมุมนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่เกินคาดก่อนที่แต่ละตัวจะ จะตุยอ่ะมันจะมีเหมือนฉากที่บอกว่าเนี่ยคือจุดที่ตัวละครนี้จะโดนนะจะตุยนะอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นฉากนู้นฉากนี้คิดว่าอันนี้นะตายแน่แหละก็ไม่ตายไปตายด้วยไอ้ที่บอกเนี่ยไอ้ที่มันเหมือน message ไว้เราเหมือนเป็น message ให้เรานิดนึงอ่ะแต่ละฉากแต่ละฉากจะเป็นประมาณนี้ถามว่าสนุกไหมก็ Final Destination เนาะมันถ้าเป็นคนชอบอ่ะมันก็จะสนุกจะ entertain กับการ create วิธีตายของแต่ละคนแต่ถ้าเป็นคนแบบไม่ได้มาทางนี้ไม่ได้ชอบทางนี้ก็รู้สึกว่ามันดูนะรุนแรงไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวผมก็โอเคนะได้อยู่ดูสนุกได้อยู่แต่ว่าไม่ค่อยแบบคือชอบแหละแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นภาคแรกภาค2ภาค3โอเค4 5เฉยๆแล้วภาคข้างหลังก็เฉยๆภาคนี้ก็เกิดเรื่องต้นเรื่องเหมือนจะโอเคแต่หนักไปทางมันเหมือนไปเล่าหนังครอบครัวซะเยอะเล่าครอบครัวซะเยอะ1 ใน 3ของเรื่องเนี่ยเอียงไปทางครอบครัวเป็นปมปัญหายายแม่แม่ลูกอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ลูกน้องประมาณนั้นน่ะความสัมพันธ์ในครอบครัวซะเยอะกว่าจะเข้าเรื่องเข้าประเด็นได้ก็คือถ้าตัดฉากแรกไปอ่ะฉากต้นเรื่องไปอ่ะมันไปเล่าครอบครัวซะเยอะแล้วก็กว่าจะเข้าเรื่องแล้วก็จบกลางเรื่องแล้วอ่ะจบดีไหมเราถ้าจะเดาได้อยู่แล้วว่า เรื่องเนี้ยมันจะจบแบบไหน ไม่ต้องคาดหวังเลยว่าโอ้เดี๋ยวตัวนั้นจะรอดตัวนี้จะรอดท้ายมันก็นั่นแหละอย่างที่เราคิดนั่นแหละก็ รวมๆสนุกดีแต่ว่า ไม่ค่อย เฉยๆนะเฉยๆกับถามว่ามันโอ้โหยอดเลยไหมผมก็รู้สึกว่ามันก็แค่สนุกดีแต่ว่าไม่ถึงขั้นถ้าเทียบกับภาคแรกภาค2ผมว่าภาคแรกภาค2ยังดูสนุกกว่าส่วนตัวนะครับก็นี่แหละ Final Destination ไม่รู้ว่าเขาจะเล่าต่อออกไปยังไงเพราะมันไม่มีอะไรไม่มีปมอะไรต่อแล้วอ่ะเขาไม่ได้พูดถึงปมอะไรต่อแล้วมีแค่รวบๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน ภาคอื่นเอามาใส่ให้เราเหมือนเป็น service fan เฉยๆแล้วก็มีตัวของเขาเรียกตัวละครเขาคิดถึงอ่ะ ตัวสัปเหร่อในห้องเก็บศพอ่ะชื่อเอ็ดดี้ทอสป่ะตัวนักแสดงอ่ะนั่นแหละก็นี่น่าจะเป็นการแสดงครั้งท้ายของเขามั้งเหมือนว่าอาจจะเสียไปเมื่อต้นปีก็นั่นแหละเป็นการรำลึกถึงถามว่าเขาเล่นดีไหมก็เหมือนเป็น cameo แบบให้เราหายคิดถึงมากกว่าเพราะว่าดูสภาพเขาน่าจะป่วยนะตอนถ่ายทำน่าจะป่วยแล้วก็นี่แหละนี่คือ Final Destination ก็ใครชอบก็ไปดูกันไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็มันสนุกแหละแต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจบางคนเพราะว่า ในเรื่องมันไม่ได้หวือหวาเหมือนพวกภาคแรกๆฉากแอคชั่นฉากไอ้ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ create อะไรมากมายมันโอเคพยายามให้ดูมันสยดสยองมันดูแบบอีกเรื่องนึงที่ชอบคือทุกๆภาคอ่ะมันจะมีฉากให้เราได้พักเรากำลังลุ้นกับตัวต่อไปตัวว่าคนต่อไปที่จะพบจุดจบยังไงแบบไหนอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีฉากให้เราได้พักเหมือนว่าพักหายใจโดยการอาจจะเจออะไรอะคนที่มาให้ข้อมูลหรือว่าตัวสัปเหร่อนั่นนะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการหนีวิธีการเอาตัวรอดอะไรแบบเนี้ย ช่วงประชุมกันช่วงหาข้อมูลกัน แบบเนี้ยก็เราก็ได้พักนิดหน่อยก่อนที่จะกลับมาลุ้นต่อ ตายแบบน่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมว่ายังไม่เท่าพวกภาคแรกๆภาคแรกโอเคกว่า ครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามครับ ถ้าชอบไม่ชอบไงก็สามารถติชมคอมเมนต์ได้ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ